สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่กับรายการ
สวัสดีครับ
Mahajak Channel ครับ ผมต๊อกครับ
ผมปอนครับ
วันนี้เรามาอะไรครับน้องปรอน
อย่างแน่นอนครับ เจอหน้าเราสองคนเราต้องมาแนะนำสินค้าใหม่แน่นอน
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เจอหน้าเราก็ต้องเป็น เจ บี แอล ด้วยเพราะว่าเราใส่เสื้อ
แน่นอน
เจ บี แอล Wireless Go
ใช่แล้วครับ
อ่า นะครับ
อ่าเดี๋ยวผมแนะนำก่อนนะครับ
อ่ะ
นี่คือลำโพง
รุ่นใหม่
Portable พี เอ นะครับ
ครับผม
อ่าสำหรับ
พกพา
พกพานะครับ
อืมฮึ
พกพาสะดวกนะครับ มีบูฟเฟอร์ขนาด
ครับ
แปด นิ้วนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ
ครับ
อ่า
นี่เลยนะครับ หน้าค่าตาของตัวนี้นะครับ อยู่ในตระกูลของ
ครับ
EON นั่นเองนะครับถ้าสำหรับใคร
ครับตระกูลของ EON นะครับ
ที่เคยใช้ EON ก็จะรู้จักดี ตัวนี้คือรุ่น
ครับ EON สองศูนย์แปด พี ครับ
ครับผม เป็นลำโพงที่มีแอมป์ในตัว
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็ยัง built-in mixer มาให้อีก
แน่นอนครับสะดวกสบายนะครับ
ครับผม ครับ
คือคอนเซปต์ของเขานะครับพี่ต๊อก
อ่า
เขาอยากให้แบบพกพาสะดวก ไม่ว่าจะไปไหนคุณสามารถหิ้วได้ด้วยมือเดียวนะครับ
อ่า แน่นอนเป็นลำโพงที่แบบต้องบอกว่าเป็น
อ่า
all in one
ใช่ครับ
ครับผม
อ่า สังเกตนะครับว่า
ครับผม
พอแยกออกมาแล้วนะครับ
ครับ
ดูแล้วครบครันเลยทีเดียวนะครับพี่ต๊อก
ครับ
ไม่ว่านี่จะลำโพงขนาด แปด นิ้ว สอง ดอก มี tweeter ให้ด้วย
ครับ ครับ
หนึ่งคู่
อ่า
ยังไม่พอนะครับ นี่มิกเซอร์ครับ
มิกเซอร์มาให้อีก
มีทั้งหมด แปด channel ครับ
อ่า
น่า
ครับผม
นี่พิเศษของเขาครับ ที่บอกว่าพิเศษจาก สองศูนย์หก พี นะครับ
คือ
มีบลูทูธนะครับ
อ๋อ มีบลูทูธด้วย
นะ แน่นอน
แสดงว่างั้นก็ต้องสามารถบลูทูธสตรีมมิ่งเพลงเล่นได้ที่ในเครื่องนี้ดิ
แน่นอนครับ ผมลืมบอกกำลังไปนะครับ ทั้งหมดกำลัง สามร้อยวัตต์นะครับ
สามร้อยวัตต์นะครับ
แบ่งเป็นข้างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ
ครับ และอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับของ EON สองศูนย์แปด พี ก็คือมี Pole Mount Socket ก็คือมีเสา
มีรูเสียบเสานั่นเอง
อ่า รูเสียบเสา
นี่ครับ
นี่ครับ
สามารถเสียบขาลำโพงนะครับอ่า
ครับ
ไปถึงปุ๊บ ยกเสียบขาลำโพงปุ๊บอ่า
ปั๊บ ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยนะครับ ยังไม่พอครับหันหลังมาครับ
ครับผม ครับผม
นี่ครับ ด้านหลังนะครับ
คือ
สามารถแกะออกมา
เป็นที่เก็บ
นะ เป็นที่เก็บ
อ่า เก็บสาย
เก็บสายเก็บ
เก็บไมโครโฟน
เก็บไมโครโฟนได้
เก็บปลั๊กไฟได้นะครับ
ใช่ครับ นี่ครับ เอ เค จี นี่คืออะไร เขาแถมไมค์มาให้ด้วยนะครับ
แถมไมค์มาด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้
นี่แสดงว่าครบครันเลยนะครับ
ครับผม ไม่ต้องซื้ออะไรละ
นี่ครับ นะ
อ่า ครับผม งั้นแสดงว่าตัวลำโพงรุ่นนี้ก็คงจะเหมาะกับแบบ เอ็ม ซี หรือใครที่จะใช้งานง่ายๆ
ใช่ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่แล้วครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นงานบูธนะครับ
ครับ
งานปาร์ตี้
ครับ
งานแสดงดนตรีย่อมๆ
ครับ
ได้หมดนะครับ
หรือจะเป็นอาจารย์ก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าเป็นอาจารย์สอน
ครับ
อ่า ไปเซลล์ตามตลาดนัดอะไรก็
ครับผม
หิ้วมือเดียวไปเลยนะครับนะ
อ่ามือเดียวก็ได้ สามารถเป็น พี เอ Main ได้ อ้าว เห็นตอนนี้มันเอียง
อ่า มันเป็นมอนิเตอร์ได้ด้วยนะครับ
โอ้โฮ เจ๋งมากครับ
อ่า สำหรับเป็นมอนิเตอร์ หนึ่งใบหรือสองใบ สะดวกนะครับ
ครับ
พูด โอ้โห พูดคำว่าสะดวกนี้แบบจนคอแห้งเลยครับตอนนี้
เยอะ <laughs> ครับผม
นะ เรามาดู
ดูก่อนนะครับว่า
นะ
ในแต่ละ Channel นะครับของ Mixer เนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง
ครับ นี่ครับ
ที่เจ๋งคือ
ที่เจ๋งก็คือ
มีอันแรกเลย
นี่ครับ Combo Jack
Combo Jack แสดง
สี่ Channel นะครับ
ครับผม
Combo Jack นี่คือสามารถเสียบได้ทั้ง
เอ็กซ์ แอล อาร์
แล้วก็
Phone
phone ครับเป็นที
นะครับ
อาร์ เอส Balance นะครับ
อ่าครับผม
นะ
แล้วก็ยังมีนะครับ สามารถปรับนะครับทุ้มแหลมได้ และที่เจ๋งสุดก็คือมีเอฟเฟกต์ในตัวก็คือมี reverb มาให้ด้วยนะ
มี Reverb อ่า ครับ นี่ครับคือปุ่ม
ครับผม
On Off Reverb นั่นเอง
ครับ
ครับ
และที่เจ๋งกว่านั้นอีกนะครับ ไม่เคย ไม่แน่ใจนะว่ามีลำโพงแบบเนี้ยในรุ่นยี่ห้อใดนะครับ ที่มีไฟ Phantom
ใช่ครับ
อ่า ที่จ่ายไฟอ่า
นี่เรามีให้นะครับ
สี่แปด โวลต์ได้ ของเรามีนะครับ
อ่า ไม่ว่าจะเป็น High Impedance
High C อ่า High Impedance มีให้มาอีก
ครับ แล้วก็สามารถปรับเป็นไมค์เป็น
นะครับ
Line Level ได้
ครับผม อย่างใครจะใช้เครื่อง Instrument พวกเครื่องดนตรี
ครับ
นะครับ มาต่อก็ได้นะครับ
แน่นอนครับ สี่ Channel นี้ยังไม่พอนะครับ
ครับ ยังมีให้มาอีก
เรามีช่องสเตอร์ให้อีก ห้ากับหก
ครับผม อ่า
ห้ากับหก นี้จะเป็น หนึ่งส่วนสี่แจ็ค
ครับ
ที อาร์ เอส นะครับ
ครับ
จะเป็นแจ็ค balance นั่นเอง
เอ่อ เป็น balance ด้วย
ครับ
แล้วก็ยังมีช่อง
เจ็ดช่องแปดครับ
ครับผม
เช่นเดียวกันครับ balance เหมือนกัน
ครับ
ตรงนี้มี อาร์ ซี เอ ให้แล้วใช่ไหมครับ
อ่า มี อาร์ ซี ให้แล้ว
ตรงนี้ครับมีรัชดาซอยสี่ครับ
ครับ ไม่ ไม่ใช่แล้วครับ <chuckles>
อ๋อครับ นี่ครับ มี mini jack นะครับสามจุดห้า
มี mini jack
มิลลิเมตรนะครับ
ขนาดสามจุดห้า มิล
ครับ
นะครับ ให้มาด้วย ก็คือก็สามารถต่อจากโทรศัพท์แล้วก็เข้ามาที่เครื่องนี้ได้เลย โดยที่ใช้สาย mini jack นะ
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วก็มี volume ให้ควบคุมด้วยทั้งหมด
ครับมี volume ให้ควบคุมควบคุมด้วยทั้งหมดนะครับ
ครับผมแล้วปุ่มนี้คือปุ่มอะไรครับ
ปุ่มนี้คือการ pair บลูทูธนั่นเองครับ
อ่าฮะ ครับผม
ถ้าสังเกตว่ามันอยู่channel ไหนใช่ไหมครับ
ครับผม
Extra ครับ พิเศษครับ
Extra พิเศษ หมายความว่า
ไม่อยู่ใน channel ใดๆครับ
ครับผม
แสดงว่าตอนนี้ครับ มิกเซอร์เราเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ
อ่า
เพิ่ม channel ขึ้นมาอีกนะครับ
แถม ครับ
อ่า
แล้วก็ยังมีช่องข้างล่างอีกนะครับ ก็จะมี
ครับ
เอ่อ monitor out อีก
Monitor Out ด้วยนะครับ
ครับผม สามารถส่งไปอีก
สามารถเป็น ที อาร์ เอส Jack แบบ balance
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็น อาร์ ซี เอก็ได้
แจ็ค อ่า ได้อีก
ครับ
แล้วยังมีช่องเสียบหูฟังอีก
ใช่ครับมีช่องเสียบหูฟังให้อีกนะครับ
ครับผมเป็นช่องมอนิเตอร์นะ
มี volume control ด้วยนะครับ
ครับผม
ยังไม่พอนะครับ
ครับ
มีลำโพงให้แล้วนะครับ
ครับ
หากบางท่านไม่พอใจในคุณภาพเสียงเรา
ทำยังไงดีครับ
เพิ่ม sub ให้มันตึบๆ อ่า
อา
ให้มันมันๆ ยังมีช่อง
ซับ
Subwoofer Output นะครับ
ครับผมแต่
เป็นแบบ ที อาร์ เอส Jack เช่นเดียวกัน
ครับผม แต่แสดงว่าก็ต้องไปซื้อลำโพงซับมาเพิ่ม
ครับ
ครับผม
แน่แน่นอน
ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับกับ EON สองศูนย์แปด พี ครับ
ครับ
โดยการเสียบสายที่แถมมาให้นะครับ เข้าไปที่ด้านหลังของลำโพง แล้วก็ทำการเสียบปลั๊ก เอ ซี เข้าไปด้านหลังครับ แล้วก็เปิดทำการเปิดสวิตช์ใช่ไหมครับ
นี่ครับ
ง่ายจังเลย
System ของ EON สองศูนย์แปด
แปดพีครับผม
พีครับ ลองฟังเสียงกันเลยครับพี่ต๊อก
ยังฟังไม่ได้ครับ ยังไม่เสียบครับ
อ่า
อ่า ครับผมเสียบซะดีๆ
ผมแกล้งลืมดูซิพี่จะจำได้ไหม
<laughs> เสียบซะดี
นี่ นี่ครับ
ๆ ครับผม
มาฟังเสียงกัน
สวัสดีครับ
นะ
เอ่อ แน่นอนกันเลยทีเดียวเชียว
ถือว่าเสียงดีนะครับ
ครับผม ไมค์ที่ให้มาก็เสียงดีด้วย
ครับนี่มีไฟ แอล อี ดี ในรูปแบบใหม่ของ
ครับ
เจ บี แอล นะครับ
แล้วคราวนี้ถ้าผมอยากได้เสียงเอฟเฟกต์
นี่ครับผมมีเอฟเฟกต์ให้พี่ครับ แค่กด on นะครับแล้วก็หมุน
ครับผม สวัสดีครับ
นี่
โอ้ เสียงหล่อขึ้นมาทันที
หมอลำสักกรไหมครับ
เก็บไว้เหอะ
<laughs> คลิปที่แล้วเราก็อับอายกันพอแล้วนะครับ
<chuckles> ครับผม
นี่ครับ ยังไม่พอครับ ยัง pair บลูทูธได้อีกนะครับ
ครับ ครับผม
น่าเดี๋ยวให้พี่ต๊อก pair บลูทูธครับ
Pair บลูทูธนะครับ ในการนะครับเชื่อมต่อกับตัวนี้ก็เหมือนตัว
ครับ
Eon วัน เลยนะครับ
ครับ
ตัวบลูทูธตัวนี้รอ
กด pair บลูทูธนะครับ
นะครับ
ไฟสีน้ำเงินจะพริบ
ใช่ครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ หรือ Setting นะครับ เข้าไปที่บลูทูธ แล้วก็กดตัวบลูทูธตัวนี้
นี่ครับ กด
แล้วเราก็รอให้ขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอ EON สองศูนย์แปด พี แล้วก็ทำการ
Connect
Connect ครับ
หรือ pair
เรียบร้อย
ครับผม
แล้วคราวนี้เรามีเพลงอะไร เราก็สามารถเปิดได้ทันทีนะครับ
ครับ
แน่นอนเลยทีเดียว
สุดยอดเลยครับ เพลงนี้ติดชาร์ตนะครับ
อันดับที่หนึ่งนะครับ
ครับแหม
หลังจากเราเชื่อมต่อนะครับ Pairing Bluetooth ไปเสร็จแล้ว เราก็สามารถ Play Streaming ได้ทันทีนะครับ
อ่า พิเศษนะครับ พิเศษ
เสร็จหมายความว่า
นี่ครับ ผมกดปุ่มนี้ปุ๊บ
อ้าว
เพลงจะสามารถ pause ทันที
พอสเลยเหรอครับ
ครับ แสดงว่าไอ้ปุ่มตัวเนี้ยนะครับ
เนี่ย ครับ
เป็นทั้งปุ่ม play แล้วก็ปุ่ม pause
ครับผม
ในปุ่มเดียวกันนะครับ
งั้นถ้าเราอยากจะ Play ก็เพียงแค่
play นี่ครับปึ๊บอ่า
อ่า เจ๋งมากเลยทีเดียว
สุดยอดนะครับ
ครับผม
อ่าอีกหนึ่งรอบน่านี่ครับ นี่ แล้วที่สำคัญนะครับ
ครับ
ในการ stream เพลงผ่านบลูทูธมาเนี่ยนะครับ
ผ่านบลูทูธ อืม
มันจะไม่มี volume ให้เรา control นะครับ
ครับ
จะ control จาก device ของคุณหรือสมาร์ทโฟนของท่านนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับ
หรือจะมาลด volume ที่ master ก็ได้
นะครับ แต่ถ้าลด master ก็จะอาจจะเป็นลดหลายๆ
ครับผม
channel นะครับ
อ่าครับผม
แนะนำให้เป็น
ลดที่ device ของคุณนะครับ
แน่นอนครับ อ่าเมื่อกี้เราโชว์ในการแกะแล้ว
ครับ
ในการเก็บนะครับ ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม เพียงแค่
ปิดสวิตช์ก่อนปึ๊บ
ครับ
นี่นะครับ เพียงแค่ประกอบนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ จึ๊บ
ง่ายมาก
ง่ายมากนะครับ นี่นะครับ นี่ EON สองศูนย์แปด พี ครับพี่ต๊อก
ที่ครับผม
ครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่คือลำโพงขนาด แปด นิ้วให้กำลังวัตต์ถึง สามร้อย วัตต์นะครับ
นะครับ
เหมาะกับทุกงานที่คุณอยากจะได้เป็นลำโพงอเนกประสงค์ all in one เลย
ใช่ครับ
นะครับ
นะ
ออกแบบตามหลักสรีระศาสตร์ด้วยในการยกเนี่ยนะครับ
นะครับ นี่
วันนี้คงต้องจากลาไปแล้วนะครับ
ครับผม
ขอฝากกับสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เรานำเสนอนะครับ อยากจะพบกับสินค้าของเราก็ไปเจอกันได้ที่โชว์รูมนะครับ
ครับ
นานา หรือโชว์รูมของรามคำแหงนะครับหรือจะไปดูที่
ครับผม
dealer ของเรานะครับ ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย
ครับตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
ครับผม
ครับ
วันนี้จากลาแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ